เตาที่แอลล้างนะคะ ก็สะอาดเอี่ยมอ่องแล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะแอลจะทำความสะอาดเตาอบนะคะ ถึงเวลาที่จะต้องทำความสะอาดเตาอบแล้วค่ะ แอลจะทำความสะอาดเตาอบทุกๆประมาณ 2 เดือนนะคะ 6 สัปดาห์นะคะ แอลจะทำความสะอาดครั้งหนึ่งนะคะ นี่ อันนี้คือเป็นสภาพนะคะ เดี๋ยวเราถอดทุกอย่างออกนะคะ แล้วเราก็มาทำความสะอาดกันค่ะ
Don't know why you always dream about the bad things every night. Don't know how to escape from the stars. Don't know why you always dream about the bad things every night. Don't know how to escape from the stars. Don't know why you always dream about the bad things every night. Don't know how to escape from the stars.
Don't know why you always dream about the bad things every night. Don't know how to escape from the start. Don't know why you always dream about the bad things every night. Don't know how to escape from the start. Don't know why you always dream about the bad things every night. Don't know how to escape from the start. Don't know why you always dream about the bad things every night. Don't know how to escape from the start. Don't know why you always dream about the bad things every night. Don't know how to escape from the start.
ถ้าคราบที่มันฝังแน่นนะคะ เดี๋ยวเราจะป้ายไปอีกนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้อีกสักประมาณ3ชั่วโมงนะคะ3เนี่ยครึ่งชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเราก็มาถู มาขัดใหม่นะ มันก็จะออกนะคะ ทิ้งไว้อย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวมันก็จะหลุดออกเอง นะคะ ถ้าปกติแอลอะทำ ทุกๆเดือนหนึ่งอะค่ะ มันจะใช้เวลาไม่นานนะคะ เดือนหนึ่ง2เดือนเรามาขัดทีแป๊บเดียวค่ะ อันนี้ก็เมื่อกี้เอาทิ้งไว้แค่ประมาณ 3-5 นาทีนะคะ แอลก็ขัดเอาเศษที่มันแบบสกปรกเยอะๆอะค่ะออกไปก่อน แล้วที่เหลือมันคือคราบฝังแน่นเราค่อยมา จัดการทีหลังได้นะคะ ไม่เป็นไร ทาไว้ก่อน ส่วนตัวนี้นะคะ ส่วนตัวพวกนี้นะคะ แอลไม่เอาออกนะคะ เพราะว่า เอาออกไม่เป็นใส่กลับไปไม่ได้นะคะ <laughs> ก็ต้องพยายามแบบ ทีละขั้นไปนะคะ ค่อยๆเช็ดตามซอกตามอะไรไปนะคะ มันมีวิธีการที่เอาออกอยู่ค่ะ แต่เวลากลัวว่าใส่เข้าไปแล้วมันไม่แน่นเหมือนเดิมนะคะ เราไอตัวฝาปิดเตาอบก็เหมือนกันค่ะ มันมีวิธีการที่เอาออกอยู่แต่ว่ากลัวว่าเอาใส่เข้ากลับเข้าไปมันไม่แน่นเหมือนเดิมแล้วมันจะอันตราย ก็เลยไม่ออกนะคะ เขามีวิธีการบอกอยู่นะคะ แต่ว่า ในอินเทอร์เน็ตนะคะ ใน YouTube เขาก็มีวิธีการบอกอยู่นะ แต่เราก็ ไม่แน่ใจว่า ตอนที่เรากลับเข้าไปมันจะแน่นหรือเปล่า มันจะอันตรายไหมถ้าเกิดเรา อบขนมปังนะคะ เพราะว่ามันร้อนเนาะเตา พอล้างอันนี้เสร็จใช่ไหมคะแอลจะไม่อบขนมนะคะประมาณ2วันนะคะ ก็คือแอลจะพอล้างอันนี้เสร็จใช่ไหมคะแอลก็จะเปิดเตาค่ะเตาให้มันร้อนเดี๋ยวเช็ดทำความสะอาดอันนี้รอบนึงแล้วก็เช็ดด้วยน้ำเปล่าอีกรอบนึงนะคะแบบผ้าหมาดๆนะคะแล้วก็จะ เหมือนจะเผาเตาอะค่ะอีกรอบนึงให้มันแบบ แต่ตัวนี้มันโชคดีตรงที่มันไม่มีกลิ่นเลยค่ะมันไม่มีกลิ่นสารเคมีเลยมันไม่มีกลิ่นเหม็นฉุนไม่มีอะไรเลยนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดง่ายมากนะคะ อันนี้เป็น product ของเยอรมันนะคะใช้ได้ดีมากๆเลยนะคะ นี่คราบฝังแน่นเมื่อกี้นี่ค่ะที่แอลเอามา เอา น้ำยาโปะไว้นะคะ แล้วเราก็จะมาขัดทีหลัง มันก็จะเอี่ยมอ่องเหมือนเดิมนะคะ ตัวไหนที่มันแบบคราบฝังลึกเราก็ค่อยมา ทิ้งไว้ก่อนนะคะประมาณบางคนนะคะเขาทาเสร็จแล้วเขาก็จะเอาพลาสติกนะคะพลาสติกแรปนะคะ คลุมไว้แล้วเขาก็จะมาเช็ดอีกทีเดียวนะจะได้ไม่ต้องขัดมากนะคะ แต่อันเนี้ยคือคราบที่ในเตาอบแอลมันไม่ค่อยได้ฝังแน่นเท่าไหร่นะคะมันแป๊บเดียวมันก็ออกนะคะ นี่เดี๋ยวแอลจะด้านนี้ก็คือเสร็จแล้วนะคะด้านนี้ก็คือ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ด้านนี้ก็เสร็จแล้วด้านหน้าก็เสร็จแล้วนะคะข้างในก็คือเรียบร้อยแล้วนะคะอีกรอบหนึ่งเพื่อความชัวร์ มันไม่เป็นสนิมนะคะก็โชคดี แอลอบขนมแบบใช้สเปรย์ แบบไอ้น้ำทุกคนก็จะชอบถามว่าเป็นสนิมหรือเปล่า ไม่นะคะ เดี๋ยวคราบพวกนี้มันฝังแน่นนะคะ แอลจะโรยอีกรอบหนึ่งแล้วเดี๋ยวแอลจะมา นี่ ขัดมันอีกรอบหนึ่งนี่นะคะโปะไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้เดี๋ยวแอลจะ ค่อยๆเช็ดนะเสร็จแล้วค่ะ ตรงนี้เดี๋ยวโปะไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวแอลจะเช็ดอีกรอบนึงนะคะ ค่ะอันนี้ก็นี่นะคะ ทำความสะอาดไปเรียบร้อยแล้วนะคะก็ ถือว่าโอเคนะคะสะอาดก็ สะอาดใช้ได้นะคะเดี๋ยวด้านนอกนี่ก็ต้องเช็ดอีกรอบนึงนะคะแล้วก็นี่คือเป็นตัวกระจกนะคะ ขอเช็ดทำความสะอาดรอบนอกเตาอบนะคะแล้วก็เดี๋ยวแอลจะเอาถาดตัวที่เอา รองอบนะคะต้องเอามา ใส่ไว้เหมือนเดิมนะคะแต่ว่าต้องไปล้างทำความสะอาดก่อนนะคะก็ใช้วิธีเดิมค่ะใช้น้ำยานะคะเช็ดแล้วก็ค่อยเอามาใส่นะคะตอนนี้ก็คือแห้งแล้วนะคะ แห้งแล้วค่ะเตาอบค่ะ อันนี้นะคะก็ไปล้างมาทำความสะอาดมานะคะ ส่วนอันนี้นะคะเป็นถาดที่ใส่หินค่ะ เวลาที่อบขนมปังนะคะมันจะมี แอลจะทำไอ้น้ำใช่ไหมคะแอลก็จะเอาหินอันนี้มันเป็นหินลาวานะคะใส่ลงไป นี่นะคะ ก็เอาไปวางไว้ใต้ตรงนี้ เวลาที่อบขนมปังก็เอาขนมปังวางไว้ด้านบนนะคะ แล้วก็สเปรย์น้ำด้านล่างตรงนี้มันก็จะสร้างไอน้ำขึ้นไป เนี่ยมันก็จะมีช่องมี เนี่ยค่ะปล่อยให้มันมีช่องให้มันระบายขึ้นไป เสร็จแล้วค่ะ ในเตาอบก็จะจัดไว้ประมาณนี้
ฝากกด Subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้แอลด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ